ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ยามเช้า ก็อยากจะมาพูดจากันเรื่อง ปุ๋ยของชีวิต หรือกำลังใจให้ชีวิตพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ก็คือเรื่องกำลังใจที่เราจะให้ภายในของเรานั้นมีกำลังที่จะสร้างคุณงามความดี แก่ตัวเราหรือแก่สังคมที่เราสามารถใช้ชีวิตร่วมกัน กำลังใจหรือปุ๋ยนั้นมีพลังที่จะต้องนำไปสู่ชีวิตจริงๆภายนอกกัน จากการที่ได้ยินแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่ปรากฏยามเช้านะพลังต่างๆที่เราจะได้ยินก็คือเรื่องของมวลสัตว์ทั้งหลายที่มีโอกาสแสดงหน้าที่นะแสดงความเป็นกำลังที่จะแสดงผลของความมุ่งมั่นที่จะสร้างความขยันหมั่นเพียรและมุ่งหน้าสู่การกระทำในหน้าที่ของตน สิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะเห็นนะที่ปรากฏต่อหน้าเราก็คือการปลูกไร่นะครับ ปลูกไร่อ้อยเนี่ยนะครับ แต่จริงๆแล้วก็หลายอย่างที่เราได้ดูได้เห็นนะครับ จะเป็นปลูกข้าวในข้างๆพื้นที่ก็ดี การที่มีการกระทำให้เป็นวงจรชีวิตนะเป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นเรื่องการเลี้ยงชีพและการทำหน้าที่นั้น ต้องประกอบไปด้วยกำลังใจที่จะนำหน้าให้เกิดอานุภาพต่างๆของชีวิตเรา ธรรมชาติต่างๆที่เราได้น้อมได้ยินกันนะครับ ยามเช้าๆทำให้เรามีความรู้สึกนะขยันหมั่นเพียรทำหน้าที่ของเรานะได้โดยที่เราได้น้อมสิ่งที่เป็นมวลสัตว์ก็ดี มวลมนุษย์ก็ดี สิ่งเหล่านี้เป็นสาเหตุที่เราจะต้องนำมาให้กำลังใจหรือแนะนำสิ่งที่เป็นผลประโยชน์อย่างยิ่ง ที่เกิดกำลังใจขึ้น การที่เรามีกำลังใจกำลังที่จะทำหน้าที่นั้น เป็นผลทั้งสองทาง ทั้งทางกระแสชาวโลกทำหน้าที่ แล้วกระแสจิตใจก็ทำหน้าที่ ถ้าตื่นมายามเช้าสิ่งที่เราจะต้องให้กำลังใจร่างกายของเรา นั้นก็คือเรื่อง การเคลื่อนไหวการสร้าง การเผาผลาญหรือการรับ ต่างๆ อากาศก็ดีนะครับยามเช้านะครับ นะเสียงที่เราได้ยิน นะครับ ทวารหูเราก็น้อมสู่สัจธรรม จมูกเราก็หายใจเข้าไปด้วยอากาศอันดี นะครับ นะจะเห็นว่าสิ่งสัมผัสบรรยากาศภายนอกก็ร่มเย็นนะครับไม่ได้รุ่มร้อน ตามยามกลางวันนะครับ นั้นสิ่งเหล่านี้เราก็ทำให้ จะพูดจากันเรื่องจิตใจพร้อมทั้งร่างกายที่จะต้องดำเนินไปสู่ประโยชน์ นะครับประโยชน์นั้นหมายถึงประโยชน์ตนก็คือเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกาย การทำหน้าที่ การให้กำลังใจตัวเราเอง ยามเช้าๆเราก็ได้ยินได้ฟังนะครับเสียงพระเทศน์บ้างเสียงพระสวดบ้าง นะครับเสียงนกเสียงธรรมชาติต่างๆ ที่เราได้ยินได้ฟังกันนั้นก็ทำให้จิตใจของเรา นะอ่อนน้อมไปด้วย การที่จิตใจของเราอ่อนน้อมไม่ใช่หมายความว่าเราอ่อนแอ แต่การที่เราอ่อนน้อมนั้นทำให้จิตใจของเรา เข้าใจธรรมชาติแล้วก็มีความเข้มแข็งมีความมุ่งมั่น ที่จะกระทำหน้าที่ อย่าง มีกำลังใจ นะครับ สามารถดูแลตัวเองนะครับ เท่าที่เราจะสามารถเอาใจใส่ได้ นะครับสิ่งที่เราจะต้องน้อมสู่การดูแลรอบข้างเรา เราก็มีกำลังใจที่จะมอบหมายยินดีส่งเสริม นะครับให้ดำเนินไปสู่วาระของการทำหน้าที่ทางกาย ทำหน้าที่ทางใจนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้จำเป็นมากที่เราจะต้องน้อมละลึกนะครับถึงสิ่งที่ใกล้ตัวเรา นะครับ ปู่ย่าตายายบิดามารดานี่แหละครับแล้วก็มาตัวเรา พร้อมทั้งหมู่ญาติทั้งหลายที่เราได้น้อม สู่ชีวิตกัน ชีวิตเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องมี ที่พึ่ง แล้วก็จะต้อง ให้ที่พึ่งกับผู้อื่นได้เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่เราจะต้องน้อมนะครับหมายถึงหมู่มนุษย์ทั้งหลายยุคเก่ายุคใหม่ ก็ตามเนี่ยนะครับแต่สิ่งสำคัญแล้ว ต้องยอมรับความเป็นจริงในเนื้อหาของชีวิต ตามชะตาของแนวทางการดำเนินหน้าที่ ต่างๆผู้ที่ทำหน้าที่นั้นเขาก็มีหน้าที่ของเขา เราก็มีหน้าที่ของเรานะครับแต่ทุกอย่างนั้นก็ต้องแยกแยะหน้าที่กันไป นะครับแต่สิ่งสำคัญจะต้องดำเนินอยู่เสมอนั้นก็หน้าที่ทางใจที่เราจะต้อง ศึกษากันเรื่องคุณงามความดี นะครับวันนี้พูดกันเรื่องศีลห้าเนี่ยนะครับ ประโยชน์ที่เราได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านกำหนดศีลห้ามาเนี่ยเป็นเรื่องที่เราควบคู่ นะในการสร้างกำลังใจของเรา ศีลห้านั้นทำให้เรามีกำลังใจนะครับที่จะพัฒนากายวาจาใจพัฒนาหน้าที่ต่างๆทำให้เราเป็นเครื่องระลึกเครื่องพิจารณาได้ นะครับ ประโยชน์ในเรื่องการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้น ทำให้เรามีชีวิตนะครับ ปลอดภัยนะเป็นพื้นฐานเบื้องต้นเหมือนกัน นะครับ นะแต่อันนี้เป็นพื้นฐานไม่ได้หมายถึงว่าจะไม่ เกิดเรื่องเกิด ความไม่ปลอดภัยแต่จะพูดถึงปัจจุบัน ก็นำไปให้จิตใจของเราเนี่ยไม่มีการทำประทุษร้ายฆ่าตนและฆ่าผู้อื่นนั้น ก็ทำให้เกิดความปลอดภัย แต่ยิ่งใหญ่เนี่ยก็คือจิตใจที่มีความมั่นคง นะฮะอันนี้คือศีลที่เรา ระลึกตามเนี่ยได้ยินได้ฟังศีลข้อที่หนึ่ง พอศีลข้อที่สองนะเราไม่ลักทรัพย์สินของตนและของผู้อื่นนั้น ก็หมายถึงเรา จะ <coughs> เป็นผู้ที่รู้จักการให้ นะครับเมื่อไม่อยากได้ผู้อื่นเราก็อยากจะให้ผู้อื่น ก็เป็นผลทำให้กำลังใจนั้นมีความเจริญมีความมั่นคงยิ่งขึ้นเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งข้อที่สามเนี่ย นะไม่ประพฤติผิดเนี่ยในกามหรือเบียดเบียนผู้อื่นไม่ได้รับอนุญาตจากผู้อื่นเนี่ยนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา เคารพกติกาเหล่านี้ เราก็จะเห็นว่าเราก็มีความเข้มแข็งภายในใจของเราเหมือนกัน จะอยู่ในสังคมก็ไม่มีความรังเกียจ <coughs> นะครับ แต่อยู่ในโลกครอบครัวครอบครัวก็ไว้วางใจนะฮะ อยู่กับสังคมภายนอกก็มีอานุภาพ ที่เกิดความกว้างขวาง เกิดความรู้สึกปลอดภัยนะครับเพราะว่าเรา นะผู้ที่ฝึกอบรมเนี่ยควบคุมศีลข้อที่สามเนี่ยนะครับ <coughs> ก็จะเกิดความไว้วางใจนะครับเพราะเหตุว่าการกระทำทางจิตใจนั้นเป็นเรื่องระมัดระวังนั่นเอง นะครับนั้นข้อที่สี่เนี่ยนะครับการที่ไม่พูดจาโกหกหรือประทุษร้ายตนและคนอื่นนั้น ก็ทำให้มีความเชื่อศรัทธาตัวเองเป็นเบื้องต้น จากนั้นสังคมรอบข้างก็จะเกิดความเชื่อมั่น นะครับแล้วก็เกิดความส่งเสริม เพราะเป็นผู้ที่มีสัจจะนั่นเอง <coughs> นะครับ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสัจจะก็นำทางให้ชีวิต บุคคลนั้นมีความเจริญทั้งภายนอก แล้วก็มีจิตใจที่มั่นคงนะครับเพราะเชื่อมั่นว่าเรานั้นไม่ตก ไปสู่ที่ต่ำนะครับหรือมีบาปกรรม ไปเบียดเบียนตนและคนอื่นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราจะน้อม เป็นคุณประโยชน์ตนและประโยชน์สังคมเนี่ยนะครับ ใช่ไหมสิ่งเหล่านี้เราได้ยินได้ฟังเราก็ต้องน้อมเหมือนกัน ว่าการที่เรา เรียนรู้เรื่องการรักษาศีลห้าตามที่ บรรพบุรุษเราหรือบรรพบุรุษเรานั้น นะพูดจาสั่งสอนเรามากัน พร้อมทั้งครูบาอาจารย์ก็มีการขยายความ ให้เราได้ยินได้ฟังไปด้วย นะครับและสิ่งที่เราจะต้อง ระลึกระวังเนี่ยยามเช้าๆเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วได้ยินแล้ว ได้มีการน้อมแล้วในเรื่องศีลข้อที่ห้าก็คือเรื่อง สุราเมลัยเนี่ยนะครับ การที่เราเห็นคุณเห็นโทษของการที่เรา ละเว้น การละเว้นเนี่ยหรือการหยุดยั้งการควบคุมการเขาเรียกดื่มสุรานั้นเราจะต้องมีสติในการพิจารณานั่นเองว่าการที่เราจะใช้สุราหรืองดเว้นนั้นมันหมายเหตุ หมายเหตุหมายความว่าเหตุผลนั้น อยู่ในเนื้ออะไร <coughs> ถ้าเราไม่ประสงค์ตรวจสอบเราจะเขาเรียกว่าเผลอตัวเผลอตนทำให้เรานั้นขาดสติสัมปชัญญะ หรือขาดสติในการทำหน้าที่ เบียดเบียนตนเองหรือไม่เบียดเบียนสิ่งที่ใกล้ตัวเราหรือไม่ ทำให้เราขาดการควบคุมตัวเองได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นศีลข้อที่ห้าเป็นเรื่องที่เราจะต้องระลึกระวังเสมอ นะครับ ความกล้าการใช้ <coughs> ศีลข้อที่ห้า มีโทษมีภัยนะครับทำให้การเบียดเบียนตนและคนอื่นนั้นเกิดขึ้น โดยที่ขาดสติควบคุมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นโทษภัยร้ายแรงในเรื่องการขาดสติ การเสพของมึนเมาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นโทษภัยต่างๆเนี่ยทำให้เราได้พิจารณาไปด้วยยามเช้าๆแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเรา <coughs> มาคุยกันเรื่อง ปุ๋ย ของชีวิตต้องประกอบไปด้วย นะครับสร้างกำลังใจ พอเราสร้างกำลังใจเนี่ย <coughs> เราก็จะมี นะความเข้าใจนะว่าเราจะต้องประกอบไปด้วยการพิจารณา ในหลักเกณฑ์พระธรรมคำสอนในการใช้ชีวิต นะครับทำให้เรามีกำลังใจเพิ่มขึ้น นะครับมีการอ่อนน้อมมากขึ้น ความเชื่อมั่นตัวเองในการที่ ไม่ลงไปสู่ที่ต่ำก็มากขึ้น เหล่านี้แหละครับทำให้เราเรียกกันว่าปุ๋ยของชีวิต เรายิ่งมีการพิจารณาธรรมเนี่ยนะครับ ความไม่เที่ยงการยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ นะทั้งหมดทั้งปวง เราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราให้มีกำลัง ให้มีความมุ่งมั่น ที่จะสร้างคุณงามความดี สั่งสมไปด้วยภายในใจของเราเป็นเบื้องต้นเสียก่อน เมื่อใจของเรามีพลังเนี่ยเราจะจัดระเบียบในการดำเนินชีวิตของเรา นะครับด้วยการอ่อนน้อม ด้วยมีการพิจารณา เหตุต่างๆที่เราต้องมีชีวิตให้เกิดประโยชน์ และมีกำลังใจนะครับ นะอย่างตะวันขึ้นก็เป็นหน้าที่นะครับยามเช้า นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นการโคจรของชีวิตเราแต่ละวันเดือนปี แล้วก็หนึ่งชีวิตก็คือการดูแลได้ นะครับ กำลังใจเนี่ยนะเป็นเรื่องยิ่งใหญ่สำหรับการใช้ชีวิต นะครับถึงบั้นปลายชีวิตกันเนี่ยเราก็จะเห็นการเรียก เสื่อมถอยในสังคมต่างๆ จริงๆก็คือการล้มหายตายจากนะครับภายนอกจะเป็นหมู่มิตรสหายหมู่ญาติทั้งหลายหมู่ลูกหมู่หลานของเรา ในสังคมนี้ ก็จะเห็นความสูญไปดับไปหมดไปเสื่อมไป แล้วก็น้อยลงไปนะครับไม่ใช่มากขึ้น นะครับ จะเป็น อดีตนั้นเนี่ยเราใช้ชีวิตในกระแสโลก เราก็จะมีหน้าที่นะครับการกระทำหน้าที่ต่างๆการหาอาหารหาอากาศ หากำลังใจ หาที่อยู่อาศัยหายารักษาโรค หาเครื่องนุ่งห่มเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วก็คือสร้างใจนั่นเองเป็นผู้ค้นหาเป็นผู้ที่ไขว่คว้าเป็นผู้ที่กระทำหน้าที่ของเรา นะครับจริงๆแล้วถ้าเราน้อมพิจารณาก็เป็นเรื่องสัจธรรมที่เราน้อมสู่เหตุ ของการพัฒนาใจ สมัยอดีตเนี่ยเราก็ถือว่าเราพวกเรานั้น ชาวพุทธบริษัทสี่เนี่ยก็ได้มีโอกาส นะครับติดตามบิดามารดาติดตามปู่ย่าตายาย แล้วก็ติดตามครูบาอาจารย์เนี่ยทำให้มีโอกาส ได้ยินได้ฟังได้เรียนรู้บาปบุญคุณโทษ และคุณงามความดีที่เราจะสร้างกำลังใจ นะครับไม่ให้ต้อง ทุรนทุรายภายในใจของเรา นะครับ เมื่อใจของเราไม่ทุรนทุรายเราก็จะทำภารกิจหน้าที่ของเราตลอดชีวิต ได้อย่างสบายใจนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าทำแล้วรู้สึกปฏิฆะ รู้สึกเบื่อหน่ายบ้านพักที่อยู่อาศัยประจำของเรา นะครับการที่เรามีบ้านมีที่อยู่อาศัยมีสังคมที่เราจะต้องดูแลใกล้ชิด สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องยอมรับกับชีวิตบั้นปลายของเรา นะครับถ้าเรายังทุรนทุรายกระเสือกกระสน ออกไปสู่สิ่งภายนอก ไม่ได้สร้างความสุขและสร้างกำลังใจภายใน ให้เกิดอานุภาพเกิดสร้างสังคมทั้งภายนอกภายในแล้ว เราก็จะเป็นผู้ที่สูญเปล่าไปได้เหมือนกัน นะครับเห็นว่าสิ่งที่ภายในเป็นเรื่องสำคัญนะครับตามที่เราได้เห็นได้ยินกัน นะไปพบครูบาอาจารย์เนี่ยท่านก็จะสร้างภายในของท่าน ในเรื่องสิ่งแวดล้อมในเรื่องร่างกาย ในเรื่องจิตใจที่ท่านมีการควบคุมมีการกระทำให้เกิดประโยชน์ตน นะครับเกิดความร่มเย็นเป็นสุข เกิดความรู้สึกมีแรงดึงดูดภายนอก นะครับที่จะเข้าไปพบปะพูดจาศึกษาหาความรู้ ในเรื่องการพัฒนาในรูปแบบของท่าน นะครับการที่เราได้มีโอกาสเนี่ยใช้การเวลาของชีวิต เราก็ได้เห็นสิ่งที่ประจักษ์นะครับต่อหน้าต่อสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินมา แล้วก็ทำให้เรานั้นมีโอกาสนะครับได้น้อมสู่การพิจารณา นะครับ สืบเนื่องนะครับถึงปัจจุบันการอย่างนี้ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยประโยชน์อย่างยิ่งแล้วก็เป็นความจริงเนี่ยก็คือเรื่องการพิจารณาธรรม พิจารพิจารณาศีลต่างๆ แล้วก็พิจารณาชีวิต นะครับในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ นะครับความไม่เที่ยงเกิดขึ้นทั้ง ภายนอกภายในของเรา ภายนอกนั้นก็คือร่างกายของเราที่เราจะต้อง มีการเสื่อมไปนะครับ ตัวเราก็เห็นอยู่ว่าเสื่อมไปแล้วก็ถดถอยไปสู่เป้าหมายของชีวิต ก็คือการล่มสลาย นะครับถึงที่เป็นภายนอกนั้นถึงที่สุดก็ล่มสลายนะครับไม่สามารถเคลื่อนไหว เพราะขาดวิญญาณครอง นะครับ แต่สิ่งที่เราสามารถเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลานั้นก็คือเรื่องจิตใจของเรา นะครับจิตใจของเราเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่หยุดนิ่ง เมื่อใจของเราไม่หยุดนิ่ง นะทำอย่างไรจะให้ใจของเราหยุดได้ นะครับแล้วก็มีความสุขในการหยุดของเราเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีการ มีการฝึกฝนนั่นเองนะครับการที่เราจะใช้ความเพียรฝึกฝนนั้น อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นนั้นก็เป็นเรื่องที่เราต้องน้อม ทำให้จิตใจของเราเปลี่ยนนะครับถึงไม่หยุดใจก็เปลี่ยน เปลี่ยนไปสู่การหยุดนิ่งนะครับ มันแปลกธรรมชาติชีวิตมนุษย์เราเนี่ยร่างกายนั้นนะครับมีพลังในการเคลื่อนไหวเจริญเติบโต นะครับแล้วก็ถึง สู่การเสื่อมถอย แล้วก็หยุดนิ่ง ก็คือการตาย แต่จิตใจของเราเนี่ยการเจริญเติบโตทางใจเนี่ยนะครับต้องมีการฝึกอบรม นะครับพออบรมแล้วเนี่ยก็มีการเจริญในเรื่อง หน้าที่ต่างๆแล้วก็สู่การพัฒนาใจนะครับขนขวายดิ้นรนแก้ไขจิตใจไปเรื่อย นะครับจนมีความรู้สึกขึ้นมา อยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นนั้น ก็มอดไปเหมือนกัน นะเข้าสู่การหยุดนิ่งถ้าเรามีการพิจารณานะครับ แล้วก็สู่การกระทำนะครับทำให้เกิดการหยุดนิ่งเหมือนกัน นะครับแต่การหยุดนิ่งวิธีการอย่างนี้การประพฤติปฏิบัตินั้นจะต้องมี เขาเรียกรู้ด้วยนะครับ การรู้ด้วยเนี่ยต้องฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนก็คือมีสตินั่นเอง นะครับถ้าเรามีสติเราก็สามารถรู้ทั้งร่างกายที่หยุด ใจที่เราใจเราที่หยุดนิ่ง ใจหยุดนิ่งนั้นมีกำลังใจนะครับได้ทั้งกำลังใจได้ทั้งสิ่งที่เป็นร่างกายก็มีกำลังนะครับทำให้เข้าใจเรื่องร่างกายเสื่อมจิตใจก็ต้องหยุด รับสภาพความจริงได้ นะครับเพราะฉะนั้นเช้านี้ก็พอสมควรนะครับ กับเวลาเนี่ยก็ต้องขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยนะครับมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้นมอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูดประสิทธิ์สุภาษีสวัสดีครับ